สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เรามาติดตามมาตรการความช่วยเหลือการกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาครัฐบาลนะ วันนี้เปิดตัวครับโครงการที่ชื่อว่า ทัวร์เที่ยวไทยเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในครึ่งปีหลังในปีหกสี่นี้นะครับ ไม่เพียงแต่โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ดำเนินการต่อ แต่ยังมีโครงการใหม่ก็ที่ชื่อว่าโครงการทัวร์เที่ยวไทย ที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายภาคประชาชนผ่านการท่องเที่ยวภายในประเทศช่วยเพิ่มเติมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง สำหรับรายละเอียดเงื่อนไขทัวร์เที่ยวไทยมีอะไรบ้างไปดูกันนะ ก็คือกำหนดจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นมีเพียงแค่หนึ่งล้านสิทธิ์ ระยะเวลาการร่วมโครงการตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้แก่คนไทย ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยนักท่องเที่ยวหนึ่งคนสามารถใช้สิทธิ์ได้หนึ่งสิทธิ์ และก็รัฐบาลสนับสนุนค่าเดินทางในลักษณะร่วมจ่ายนะหรือว่าโคเพย์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายแพ็กเกจนำเที่ยวแต่ว่าต้องไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคน ผู้รับสิทธิ์จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากรณีได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐ ผู้ใช้สิทธิ์ต้องเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดผ่านบริษัททัวร์ที่ร่วมโครงการในวันธรรมดา ก็คือวันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัสบดีไม่ต่ำกว่า สาม วันสองคืน สามารถเข้าเลือกโปรแกรมท่องเที่ยวได้ที่เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหลังจากที่เลือกโปรแกรมการท่องเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ติดต่อบริษัททัวร์เพื่อชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งบริษัททัวร์ก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถุงเงินด้วย สำหรับผู้ประกอบการที่ร่วมโครงการต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ โดยกรมการท่องเที่ยวก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสาม โดยบริษัททัวร์หนึ่งแห่งรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกิน หนึ่งพัน ราย คาดว่าโครงการทัวร์เที่ยวไทยจะเป็นส่วนช่วยส่งเสริมและฟื้นฟู ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวตลอดจนสร้างงานสร้างรายได้เสริมสภาพคล่องกระตุ้นการบริโภคภาคประชาชนผ่านการเดินทางภายในประเทศซึ่งที่ผ่านมาธุรกิจท่องเที่ยวสามารถช่วยสร้างรายได้หลักของประเทศสูงมากถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นี่ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะเที่ยวภายในประเทศ โครงการทัวร์เที่ยวไทย ท่านสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และก็ท่านสามารถที่จะท่องเที่ยวได้ระหว่างพฤษภาคมถึงสิงหาคม หกสี่ นี้ เป็นข่าวสารที่แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวทุกคน ขอบพระคุณนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ